ท่าน ชุติพงศ์พิภพภิญโญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมชุติพงศ์พิภพภิญโญครับผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนจังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายปลวกแดงวังจันทร์ครับขออนุญาตร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติโรงงานฉบับที่พ.ศ.ของพรรคประชาชนโดยสสชวานพลเมืองดีและร่างพระราชบัญญัติโรงงานอื่นๆที่มีการเสนอในสภาวันนี้นะครับ หลักใจความนะครับเดี๋ยวรบกวนขอสไลด์ด้วยนะครับหลักใหญ่ใจความของการอภิปรายครั้งนี้นะครับผมเองก็อยากจะขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่เห็นปัญหาของโรงงานที่มีการเปิดขึ้นและควบคุมได้อย่างไม่ ดีเพียงพอ เรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานผมได้เอาเข้ามาอภิปรายในสภาไปแล้วหลายครั้งสไลด์ถัดไปด้วยนะครับ ตัวอย่างที่เห็นนี่คือที่โรงงานวินโปรเซสที่เขตผมนะครับมีเหตุไฟไหม้แล้วก็เหตุไฟไหม้เนี่ยทำให้เกิดมลพิษ มีผู้เฒ่าผู้แก่หลายๆคนต้องไปอยู่ในศูนย์อพยพพักพิงทิ้งบ้านทิ้งสวนไปสไลด์ถัดไปครับ สไลด์ถัดไปครับ ดูตัวเลขแล้วกันครับสไลด์ที่แล้วครับขออภัยครับ <laughs> คือตัวเลขนะครับเป็นพันล้านที่ ต้องเรียกร้องจากคพ.ในการที่จะมีการนำ เงินชดเชยเยียวยามาจากบริษัทที่ก่อมลพิษลักลอบฝังสารเคมีภาคประชาชนนี้ก็มีการฟ้องร้องครับชาวบ้านก็ฟ้องร้องกันหลายครัวเรือนบางคนเสียชีวิตไปแล้วก็ยังไม่ได้ค่าชดเชยเยียวยากลับมาเพราะกระบวนการยังติดขัดอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม ผมถามว่าการปล่อยให้มีการตั้งโรงงานที่ไม่มีความรับผิดชอบ อยู่ในชุมชน แบบวินโปรเซสเนี่ยครับทำไมเราต้องมาแบกรับค่าใช้จ่าย 1.3 พันล้านที่คพ.ฟ้องกับโรงงานที่ไม่มีความรับผิดชอบที่มาตั้งกันได้ง่ายๆอยู่กลางชุมชนแบบนี้สไลด์ถัดไปครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างครับ ทางโรงงานเหล็กแห่งหนึ่งที่มีปัญหาแล้วก็กำลังมีปัญหาในการสั่งปิดแล้วเขาพยายามจะต่อสู้ให้มีการเปิดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โรงงานแบบนี้ครับเข้ามาเปิดก่อสร้างทำลายอุตสาหกรรมเหล็กไทย ทั้งระบบ ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานเพื่อจะให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายซึ่งก็ยากเย็นซะเหลือเกินที่จะให้ทางหน่วยงานทางกระทรวงอุตสาหกรรมทางกรมโรงงานเนี่ยทำการระงับใบอนุญาต ต้องใช้เวลาเยอะมากในการปิดโรงงานไม่มีความรับผิดชอบที่ได้ถูกเปิดขึ้นมาแล้วสไลด์ถัดไปครับ และนี่คือสิ่งที่กำลังเข้ามาครับผมเรียกมันว่านิคมศูนย์เหรียญหรือนิคมคอสเพลย์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการมาจดเป็นโกดังชาวบ้านก็ทราบเป็นโกดังครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมันเป็นโกดังขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอยู่ดีๆก็มีการไปจดเอาใบรง4และกลายเป็นโรงงานแล้วบางทีก็มีการส่งมอบใบรง4ให้กับ คนที่เข้ามาขอซื้อต่อบางทีก็เป็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็มาจากจีนแหละครับ คำถามคือเรื่องพวกนี้เนี่ยชาวบ้านมารู้ตัวอีกทีโรงงานจีนมาตั้งอยู่ข้างบ้านโดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อนพอจะเอาออกแต่ละทีก็ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินการที่เรามีพรบโรงงานแต่การบังคับใช้กฎหมายและตัวข้อกฎหมายไม่ได้เอื้อให้เกิดการควบคุมโรงงานที่เข้ามาในชุมชนคำถามคือเวลาที่เราจะเริ่มการควบคุมอยู่ตรงไหนจะเริ่มวันไหน สไลด์ลงได้ครับผมขอแจ้งว่ามันก็เริ่มขึ้นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับที่พรบโรงงานที่ได้มีการยกร่างขึ้นมาหลักการที่สำคัญ3ข้อของเราคือต้องเพิ่มอำนาจการตรวจสอบให้ประชาชนต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดและมีมาตรการรองรับในทุกปัญหานี่คือหลักการของทางสสชวานพลเมืองดีที่ยกร่างพรบโรงงานฉบับนี้ขึ้นมา หลักการสำคัญคือต้องการให้ชุมชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบรับรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบ้านของเขา ที่ผ่านมาครับชาวบ้านจะขอเข้าไปตรวจสอบโรงงานติดขัดปัญหาหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดอยู่นอกเวลาราชการเขาทำงานกะดึกนะครับแต่ราชการเราเข้าไปตรวจไม่ได้ คำถามคือทำไมครับทำไมเวลาราชการมาถูกล็อกไว้ ให้ชาวบ้านต้องได้รับผลกระทบในเวลาที่ข้าราชการทำงานไม่ได้ ตัวพรบฉบับนี้จะเปิดโอกาสให้มีการเข้าไปตรวจสอบได้นอกเวลาและให้ชุมชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการตั้งแต่ออกเสียงประชาพิจารณ์ตั้งแต่มีการเข้าไปร่วมตรวจสอบและขอเข้าไปตรวจสอบได้ร่วมกับหน่วยงานราชการเพื่อสร้างความโปร่งใสและช่วยข้าราชการที่มีน้อยอยู่แล้วในกรมโรงงานเรื่องนี้เป็นหลักการสำคัญหลักการที่1หลักการถัดมาครับการออกใบอนุญาตและกำกับใบอนุญาตเนี่ยที่ผ่านมาคือออกแล้วออกเลยครับ ออกแล้วเอาไปให้ใครก็ไม่รู้ออกแล้วทำจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีออกใบอนุญาตเป็นแบบหนึ่งเข้าไปปรากฏว่ามีลายผลิตกลายเป็นโรงงาน1ใบอนุญาตแต่มีการผลิตอยู่3แบบ แล้วจะควบคุมกันยังไงเจ้าที่โรงงานเองก็มีไม่พอดังนั้นเนี่ย ต้องมีการต่อใบอนุญาตและตรวจสอบอยู่เรื่อยๆครับเรื่องนี้เป็นหลักการสำคัญที่จำเป็นอีกหลักการคือต้องมีการกระจายอำนาจครับต้องให้อปท.เองต้องเริ่มแล้วครับเราควรกระจายอำนาจเรื่องการจัดการท้องถิ่นเนี่ยไปอยู่ในหลายๆระดับ ถ้าเกิดเราล็อกทุกอย่างไว้แล้วก็ใช้ระบบราชการที่อยู่ส่วนกลางอย่างเดียวในการทำงานเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาอย่างนี้แหละในการที่เราเข้าไปตรวจ ไม่ได้ตามเวลาแล้วก็ต้องปล่อยท้องถิ่นเป็นผู้แจ้งวิ่งตรวจเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกครับโรงงานในจังหวัดระยองผมมีเป็นพันๆโรงงานคำถามคือเจ้าที่มีอยู่หลักสิบ มันต้องตรวจยังไงให้หมดครับแล้วตรวจเนี่ยมันไม่ใช่ไปชะโงกหน้ามองแล้วจบนะครับมันต้องตรวจทุกอย่างตรวจวัตถุดิบตรวจอะไรต่อมีอะไรถ้าใช้เจ้าที่10คนกระจายไปตรวจทุกโรงงานเนี่ยใช้100 วันก็ไม่พอในการตรวจและไหนจะมีการนำโรงงานเข้ามาใหม่อีกเหมือนนิคมสูเหรียญที่ผมพูดถึง ดังนั้นการแก้ให้โรงงานต้องถูกร่วมตรวจสอบและให้ความเห็นโดยชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ผมคิดว่าต้องริเริ่มดำเนินการตามกฎหมายใหม่ได้แล้วทันที รวมถึงเรื่องของโทษต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย น้อยมากครับที่ทางโรงงานรู้สึกว่าอ๋อค่าปรับแค่นี้ ไม่มีโทษจำคุกไม่มีโทษอาญา ทำผิดแค่นี้เองไม่มีปัญหาอะไรสุดท้ายความรับผิดชอบก็ตกที่ประชาชนที่ไม่รู้เรื่องอยู่ในพื้นที่ต่างๆเช่นในจังหวัดระยองของผม ดังนั้นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกดีมากๆที่ร่างพรบฉบับนี้ถูกยื่นเข้ามาจากทุกภาคส่วนจากทางกรรมาธิการอุตสาหกรรมจากทางพรรคของผมทางท่านพัชระ ผมยินดีมากๆที่จะได้เริ่มต้นเรื่องนี้แม้วันนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่าสภาของเราจะได้ทำหน้าที่ต่อไปอีกนานแค่ไหน ผมไม่ทราบแต่ผมภูมิใจมากครับที่ปัญหาโรงงานที่สะสมมาในประเทศเราอย่างยาวนานมีการนับหนึ่งได้ถูกพูดในสภาว่าต้องเริ่มการแก้ไขแล้วสักทีผมหวังว่า พวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนที่อยู่ที่นี่จะเห็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านของผม และจะร่วมกันผลักดันให้พรบโรงงานฉบับนี้เดินหน้าไปสู่การทำให้ประเทศไทยไม่กลายเป็นแหล่งรวมของทุนศูนย์เหรียญโรงงานศูนย์เหรียญ และทำให้มาตรฐานการลงทุนได้นักลงทุนดีๆมาเพื่อสร้างเศรษฐกิจในประเทศจริงๆครับก็ขอสนับสนุนทุกร่างที่ได้ยื่นในสภาวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ